ออนเหรอ
แต่ว่ามียา
ไม่ใช่ฉีด
น่าได้จริงว่า
ฉีดอะไรครับ
อ่าเป็น ฉีดฟิลเลอร์ค่ะ
อ๋อฟิลเลอร์ตัวนี้ก็ไม่มีใบอนุญาตเหมือนกันนะนี่นะ
ครับไม่มี
ตัวนี้เป็นฉีดฟิลเลอร์ที่ที่ของอยู่ครับ แล้วยาพวกนี้เอามาจากไหนอะสั่งซื้อ
สั่งซื้อกับหมอค่ะ
ฮะ
หมอไม่ได้ค่ะ หมอแบ่งจากหมอมาค่ะ
หมอที่คลินิกในอยุธยาหรือกรุงเทพนะ
อ่าอยู่ที่ฟิวเจอร์ค่ะขอไปขอซื้อเขามาค่ะ
แล้วก็ตั้ง
แยกตรวจสอบครับ
ครับ
ครับ
เชิญครับโอเคนะครับครับ โอ้ยาเยอะเลย
ตอน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนมา
ตอน
คุณหมอลองลองแบบ ดูอีกทีครับอ่า
อ่านอกแต่ก็คงต้องเอาไปตรวจดูทีว่าไอ้เลขที่จะแจ้งเนี่ยมันมันมันใช่เลขของเขาหรือเปล่านะฮะครับมีเลขจะแจ้ง
ไหนบอกคุณหมอชูเนี่ยที่เป็นยี่ห้อเครื่องสำอาง อย่างนี้มันถูกไหมเครื่องสำอางถูกไหม
ในเบื้องต้นเนี่ยมันมันมีเลขจะแจ้งอยู่เนาะแต่ว่าคงต้อง